สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเด้อ ขากลับครับ มื้อนี้มีผู้โดยสารติดมานำครับ จักคนเนาะมามื้อนี้เนาะ
เพิ่มสอง
เพิ่มสองคนครับ มื้อมาน่ะมากันแบบนอนมา มื้อเมือเพิ่มมาสองคนครับ มื้อนี้นั่งเมือก็สิไปทางลัดครับ ไปทางเขาใหญ่ พี่น้องเบิ่งเส้นทางนะครับเด้อ ตามเส้นทางครับ จะถ่ายภาพงามๆ ให้เบิ่งครับ
ก็บอกที่ไหนแล้ว ออกจากเฮือนเท่าไหร่
เริ่มออกจากเฮือนเวลาเท่าไหร่หน่อยเนาะ
7:24
ออกจากเฮือนประมาณ 7 โมงกว่าๆ ครับ 7 โมงกว่าๆ ไปตามเส้นทางไอ้อำเภอปากพลี ไปตามเส้นทางว่าลัดไปเขาใหญ่ คนนำทางจะได้ก็สิพาหลงเขาใหญ่ก็แล้วกัน อ่ะครับ ตามมาครับท่านผู้ชม
ใส่ดินนั่นที่ถูกนะ หลังปั๊ม
ครับท่านผู้ชมครับ เห็นอะไรไหมครับ ข้างหน้าครึ่งหนึ่งอยู่ครับ ครึ่งหนึ่งคือเขานะครับ ขุนเขาจะกั้นขวางหน้านะครับ
ภูเขา
แดดกล้าจะร้อนเพียงใด พี่จะไปหาเธอจนได้นะครับ นี่ครับ กำลังเดินทางกลับนะครับ ทุกท่านครับ เลี้ยวขวาตามเส้นทาง ไปเรื่อยๆ นะครับ
ต่อไปบนทางหลวงชนบทปราจีนบุรี 4005
ครับทุกท่านครับ พาทุกท่านครับ มาที่น้ำตกเหวนรก ว่าซั่น ชื่อเป็นตาย้านตาย้าน <laughs> ฟังแต่ชื่อก็น่ากลัวแล้วครับท่านผู้ชม พุ้นน่ะแม่บ้านแตกสวดๆ ลงมาแล้วครับ บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง ไป จะพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งครับบาดนี้ นี่ เพิ่นเขียนป้ายว่าห้ามให้อาหารลิง นี่ครับ เบิ่งรอบๆ บริเวณครับ หม่องจอดรถ บนภูเขาใหญ่เด้อครับ นี่ครับ เขาใหญ่ ยอดสุดเลยครับ บาดนี้จะพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำตกเหวนรก บ่ฮู้จักว่ามันอยู่หม่องใด ไปถามเจ้าหน้าที่กันครับ ไป นี่ครับ เส้นทางลงไป บ่ได้ถามเพิ่นก็ฮู้แล้วว่าเส้นทางหม่องนี้ลงไป แต่ว่ารถเขาจอดไกลเหลือเกิน ท่านประธานเอารถมาครับ พุ้น <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนว่ามันเป็นไงเนาะครับนี่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกเหวนรกนะครับ นี่ ประกาศงดเข้าเที่ยวชมน้ำตก ระหว่างเวลา 16:30 ถึง 6:00 น. เพราะจะได้รับอันตรายจากสัตว์ป่า ครับ อันตราย โอ้ น้ำแห้งบ่ครับ โอ้ ชื่อน่ากลัวเนาะ น้ำตกเหวนรกนะครับเนาะ ครับ เห็นน้ำตกไม่มีแล้วเนาะ ครับนี่ อ่ะครับครับเดี๋ยวอ่ะไป ถ่ายหลวนแล้ว ครับก็หรอ ยายเพิ่นว่าป้าเพิ่นว่าลงไปนี่กิโลหนึ่ง ลงเขาลงเหวลงไปนี่ <laughs> ขึ้นมากิโลหนึ่งพอดีหักออก
นี่ชมนี่ก็งามอยู่น้ำตกเหวนรก
ครับ
มีสะพาน
พอไปเพิ่นบ่ลงไปอ้าวนี่ครับเบิ่งภาพก็ได้เนี่ยนี่ภาพ
ศาลาช้าง ค่ะศาลาช้าง ระเบียงชมวิว
ครับ
น้ำตกเหวนรกนี่
นี่จุดชมวิวนี่นี่โอ้น้ำตกงามอยู่เด้นี่
น้ำตกเหวนรกค่ะดูตรงนี้ก็สวย
นี่ครับ
แต่ช่วงนี้เรามามันไม่มีน้ำ
มีศาลาส้มสร้างพร้อม
เพราะว่ามันเข้าฤดูแล้งแล้วเดือนเมษา
ครับ
ถ้ามาช่วงเดือนมกรากุมภาเนี่ยโอ้ยน้ำ
นี่ครับ นี่น้ำตกเหวนรกนี่งาม
ค่ะ ค่ะ
ดูตามนี้เอาใช่ไหม
ค่ะ
ตามนี้ เราไม่มีโอกาสลงไปหรอกคนไกลเยอะเลย
ช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยกันช่วงหน้าฝนจะมีน้ำเยอะ
เหวนรก
20 เดือนนี่บ่
เส้นทางศึกษาธรรมชาติน้ำตกเหวนรก
waterfall
เอาเขาไปวัดก็บ่ได้ถามกันจักเที่ยบ่
บ่เคยมาจักเถื่อ
อืม
ครับพี่น้องครับขากลับครับลัดป่ามาทางเขาใหญ่ปากช่อง ตามเส้นทางคดเคี้ยว ร่มรื่นครับมองนี่มีสัตว์ป่าเยอะแยะนะครับเด้อมีสร้างก็มีครับสร้างใหญ่สร้างน้อยมีเวิร์ด
เขาจะมาปล่อยมัน
ครับมองนี่ครับ เมื่อกี้นี้ลงจากเขาใหญ่ครับ
ใส่งานมันบ่ได้
ตามเส้นทาง มุ่งสู่ปากช่อง61กิโลครับ
ลิงใหญ่อยู่อัน
จะกลับไปอุบล
น้ำตกห้วยจันทน์นี่
ครับตามเส้นทางนะครับ ทางก็ดีครับเรียบเงียบสงบครับ
ตบหน้ามัน
ลาดยาง คดเคี้ยวไปมาก็ดีครับรถล่าบ่หลาย ร่มรื่นเย็นสบายครับ
โอ้ยไหล
ทางลัดเมื่อบ้านเฮา นี่ครับ นานๆจะมีรถผ่านมาคันหนึ่งนะครับ มุ่งสู่อุบลราชธานี ครับทุกท่านครับไปเรื่อยๆครับตามถนนสายเปลี่ยวนะครับ เพราะยานแนวยานจะเจอสร้างครับ เพิ่นว่าสร้างแถวนี้หลายครับเป็นฝูงเลยครับ ทางคดเคี้ยวไปมา มุ่งสู่พุ่นละครับปากช่อง เส้นทางเงียบเรียบสงบดีครับช่วงนี้รถบ่มีครับผม ไปเรื่อยๆครับ ร่มรื่นเย็นสบาย นานๆจะมีรถผ่านมาสักครั้งหนึ่ง นี่ครับไปเรื่อยๆครับลงเนินขึ้นเนิน ทางคดเขียวนาเบิ้งพี่น้อง คนครับ เหมาะสำหรับนักปั่นนะครับเด้อ ผู้ใดเป็นนักปั่นจักรยานครับมาปั่นแถวนี้ครับเสียอย่างเดียวทางแคบไปหน่อย นั่นครับ สุดยอดเลยครับร่มรื่นเย็นสบายครับปั่นกับบ่ฮ้อนแดด นี่ครับ ทางโค้งทางงอ ทางเลี้ยวแต่ว่าระวังแต่ว่ารถ ทางสิสวนมาเท่านั้นละ ไปเรื่อยๆครับ ครับทุกท่านครับมาฮอดหมองนี้ครับ อุทยานเขาใหญ่ครับ กำลังลงเขาครับนี่ก็เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งครับ แต่ว่าพี่น้องจะมาเส้นทางนี้ก็ระวังเบิ่งเวลาดีๆครับเพิ่นปิดเพิ่นบ่ได้เปิดตลอดเวลา อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่ครับเส้นทาง ร่มรื่นเย็นสบาย ตัวนี้เส้นทางลง ลงไปปากช่อง ครับ งามครับ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันครับรถจอดเป็นสลอนอยู่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สิเป็น จุดขึ้น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จุดขึ้นไป
ที่ทำการ
ที่ทำการ นะครับนี่ ครับ ทุกคนมาฮอดก็มาจอดหม่องนี้ครับจอดรถจอดล่านี่ครับ บ้านเขาเขตจังหวัดนครราชสีมาล่ะครับบ้าน
เนี่ยขามห้องนี่
นี่ ครับ งามบ่ครับ
เขตกั้นระหว่างจังหวัด
บ้านนี่เขต ก็จะเข้าเขตจังหวัดนครราชสีมา ผมเดินทางกลับครับ อีกไม่นานกับคนก็ฮอดพุ่นละครับบ้านนี่ นี่ ระวังคลื่น เพิ่นจะเฮ็ดคลื่นไว้เป็นระยะระยะเพิ่นห้ามคนขับรถเร็ว ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็อีกเส้นทางหนึ่งครับทางลงไปครับคดเขียวโง่ไปโง่มา งามเหลือเกินครับ พี่น้องคนไหนบ่เคยมาก็เบิ่งคลิปผมเนี่ยครับ กดไลค์กดแชร์ไปด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ นานๆจะมีรถผ่านมา นักท่องเที่ยวเหมาะสำหรับมาเที่ยว มาพักผ่อนครับ กินข้าวนอกบ้าน นอนป่าสูดอากาศบริสุทธิ์ นี่ครับอีก40 กิโลถึงปากช่องครับ ครับทุกท่านครับเบิ้งสองข้างทางหรือว่าเบิ้งถนนไปเรื่อยๆก่อนนะครับเนาะ ครับนี่ครับทางคดเคี้ยวร่มรื่นเย็นสบายครับ ขณะนี้ให้ผู้ชมเบิ้งป่า
เดี๋ยวให้ยายพรไป
เบิ้งถนนซะก่อนเนาะจังไปเบิ้งทงหน้าเบิ้งบ้านเฮือนตึกรามบ้านช่อง
คนหาไปนิมนต์กัน
บ้านนี้นี่ก็เบิ้งต้นไม้ซะก่อน ครับทางงามเหลือเกินครับ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ ป่าดงดิบ นี่ครับสวยงาม ใครบ่เคยเห็นก็เบิ่งคลิปผมเนี่ยครับ ขาเลาะชแนล ไปทุกที่ที่มีทาง
ระว่างอยู่ช่วงเช้า
นะครับ
วันที่ 20ตอนเช้าระว่างอยู่ตอนเช้า
สวยงามมากครับสองข้างทาง
วันที่20
ขึ้นเนิน
ก็เลยบอก
บาดนี้ก็ลงเนินครับลงเนินลงเนินครับผิวนะครับ สวยงามเหลือเกินครับ ผ่านจากนั้นก็ ขึ้นเนินครับ
แต่ว่าดี ว่า
งามเหลือเกินครับ ขั้นมักกะกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อกดติดตามให้นะครับผม
มันบ่ได้
ในช่องขาเลาะชแนล ไปทุกที่ที่มีทางครับบ้านกะเลี้ยวครับ
ไปทุกที่ที่มีเธอ
ที่มีเธอด้วยบวก เพิ่มอีกที่มีเธอด้วย ขาเลาะชแนลไปทุกที่ที่มีเธอ
ตัวให้แมน
นี่ครับมองนี่ก็เป็นมองอีกมองนึงครับมองจอดรถมองพักรถครับ มันจะมีมองพักรถเป็นพักๆไปเรื่อยๆ ครับ ใครบ่เคยมากับเบิ่งคลิปผม ครับไปเรื่อยๆครับ ท่านเห็นนี่คือกำลังจะลงกลับไปทางโคราชครับขาลงครับเบิ่งขาขึ้น นี่ครับ พุ่นละครับผ่านมาจากจังหวัดนครนายกพุ่นละครับมานี่ มาเรื่อยๆมาตามเส้นทาง เขาใหญ่
เขาใหญ่
ปากช่อง
เขตโคราช
มาฮอดโคราชครับ
เขตโคราช
เขาใหญ่โคราชเลย
ฝั่งโคราช
ครับมาเรื่อยๆครับขาลงบนขาขึ้นครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ เพิ่นเขียนไว้ว่าด่านช้างครับแต่ว่าระวังแต่ช้างเท่านั้นล่ะ นี่ครับช้างแถวนี้เยอะแยะเพิ่นว่า มันยังอยู่ในเขตเขาใหญ่อยู่ครับ
บ่เห็นอะดีแล้วครับ
เพิ่นเขียนป้ายว่าระวังช้างด่านช้างอึบ
ตอนนี้ระวังคลื่นก่อน
ระวังตัวนี้ระวังคลื่นครับระวังคลื่น <laughs> ตัวนี้ระวังคลื่น ถามมาแห้งอะตั้งเลยครับนี่ ให้ก็สร้างได้ตัวนี้ ครับนี่เพิ่นว่า สร้างมันสิมาลัดทาง มาขออาหารกิน แถวนี้ครับยังป่าดงดิบอยู่ครับ ผู้ใดมักธรรมชาติครับ มักถนนหนทางแบบนี้ครับก็เบิ่งคลิปนี้แหละครับ คนมักธรรมชาติมักความสงบมักความเงียบสงบครับ ครับนานๆก็สิมีรถผ่านมาคันหนึ่ง แต่ว่าแสงแดดจากซองมาหน่อยนึงนะเพราะว่า ย้อนแสงนะครับท่านผู้ชม มันย้อนแสง ครับสวยงามครับ นานครับครับมาฮอดหม่องนี้ครับเพิ่นบอกว่าน้ำตก เหวสุวัตหรือน้ำตกผาเดียวดาย ทางมาเมื่อกี้ครับพาพี่น้องมานี่บ้านครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นี่มรดกโลก นั่นครับ งามไหมครับสวยไหมครับ เป็นนาผา ว่านาผาเดียวดายนะครับ เขาสลับซับซ้อนครับสวยงามมาก มาพอแล้วก็มาถ่ายภาพคลิป ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเฮาครับมาจอดเบิ่ง ถ่ายภาพตามอัธยาศัยเด้อบาดนี้เด้อเอา ครับ ครับหลังจากพัก ถ่ายภาพชมวิวแล้วครับเดินทางต่อครับ มุ่งสู่จังหวัดนครราชสีมา บาดนี้ลงเนินครับใส่เกียร์ต่ำเนี่ยบาดนี้ครับ ลงเนินไปเรื่อยๆครับ จะลงสู่พื้นราบแล้ว นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับ มีป่าไผ่สองข้างทาง ทางลงเนิน ครับ คดเคี้ยวไปมาตาม สันเขา ร่องเขา ครับ ทั้งล่างทั้งซ้ายมือนี่ว่าทั้งขวามือนี่เป็นเหวเลยครับ เหวลึก เหวลึกครับ มองลงไปหวาดเสียว มองต้องมองลงไปครับมองเส้นทาง ทางหน้าไปเรื่อยๆครับ หามองไปทางขวามือมันเป็นเหวหวาดเสียว เห็นจังจะหุบเหวจึงปิ้งลงไปครับ เฮากับไปเรื่อยๆครับตามเส้นทางครับ เลาะตีนเขา คนเฮานี่ก็แปลกเนาะเก่งครับมนุษย์เฮาครับตัดเส้นทางตามตีนเขาไปเรื่อยๆนะครับแนมไปทางขวามือเห็นเหวครับ นานๆก็จะมีรถผ่านมาคันหนึ่งสองคันนะครับ ไปเรื่อยๆครับนี่ นี่ครับ อันตรายรถจอดข้างทางรถเป็นอะไรนอนนะครับมีคน นั่น มีคน เป็นอะไรวะน่ะ
มาถ่ายรูป
บ่นึกว่ามีรถเป็นอะไรเขาถ่ายอะไร นี่ครับ
ลิงบ่
สงสัยเห็นลิง <laughs> ฝรั่งว่าเห็นลิง ผมก็มองหาอยู่มองหา <laughs> ครับสัตว์ป่าครับอาจจะมีสัตว์ป่า เขาจอดรถถ่ายรูป จอดรถสองข้างทางก็ระวังรถสวนมาข้างหลังอย่าชน มีแต่ฝรั่งครับ อาจจะเห็นสัตว์แปลกๆเลยยืนถ่ายรูปครับ ฝรั่ง ไปเรื่อยครับ ใช้เกียร์ต่ำไปเรื่อยครับยังลงเนินอยู่นะครับ ยัง ถึงโค้งข้อศอกโค้งข้อศอก
หักศอกหักศอก ข้อศอก
ไปเรื่อยครับขึ้นเนินปั๊บแล้วก็ลงเนินต่อไปอีก นี่ครับไปเรื่อยๆครับ สองข้างทางป่าไผ่ ตัดถนนริม ตีนเขาไปละนี่ครับ โอ้คนเฮากับสุดยอดอีเนาะ สร้างทางน้ำตีนเขา สามารถ ให้รถแล่นไปมาได้ นี่ครับ นะมีเจ้าหน้าที่กำลังอะไรทำอะไร กางเต็นท์บ่
เก็บ
ทำความสะอาดครับ โอ้ข้างหน้าเขานั่นเลยครับ เส้นทางนี่เส้นทางงามงามครับนี่
เคลียร์
เจ้าหน้าที่กำลังเคลียร์เส้นทางครับเพื่อให้ทางสวยงาม ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วสะอาดหูสะอาดตา ไปเรื่อยๆครับ
คันหนึ่งมันมีรถคันหนึ่งตายแล้ว
ฮอดโค้ง หักศอก <laughs> หักศอกหรือคอศอกจะดิ โค้งหักศอกว่านะครับ หักศอกอีดีครับ ไป เป็นป่าใหม่ป่าดงดิบลมลื่นเย็นครับ ยัง ไปอีกไกลอยู่ครับบ่มีวี่แววว่าจะฮอดง่ายๆละ40กว่ากิโลครับ ถึงปากช่องก็31กิโล เบิ่งสองข้างทางครับงามเหลือเกินนี่ครับสวยงามมาก นี่ ครับฮอดมองนี่ก็เป็นมองงามอีกมองนึงครับ โค้งตามถนนรถสวนมา ครับเป็นหุบเหว ทั้งขวามือหุบเหวลึกครับ เวลาขับรถก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ โค้งตามถนนไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเส้นทางเส้นนี้เพิ่นปิดจักโมงก็ยังมาแรง
6 โมงแลง
6 โมงแลงครับปิดเลยบ่ให้ผ่านครับ เปิดยามมื้อเช้ากับ6 โมงคือกันเนาะ ครับ พี่น้องเข้าจะมาเส้นนี้ก็เบิ่งเวลาให้ดีครับ6 โมงแลงเพิ่นปิด จากด้านนะครับปิด ครับออดมองนี่ก็งามคือเก่าครับทุกท่านครับ
เมืองไทยเฮานี่งามหลาย
ขณะนี้กำลังเดินทางบนถนนทางด่วนครับ เส้นทางด่วนมอเตอร์เวย์ครับลำตะคอง
เห็นภูเขาอะไร
เห็นภูเขาเงาครึ่งหนึ่งครับ
น่าอะไร
เห็นว่าภูเขาจะกั้นขวางหน้านี่
เดือนนี้
แดดกล้าจะร้อนเพียงใด พี่จะไปหาเธอจนได้ เป็นตายพี่จะยังไปหาเธอนี่ครับนี่ <laughs> ครับเห็นทางยองปองไปครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด ช่วงนี้เปิดฟรีนะครับทางด่วนครับ งามงามงามครับ เอาแค่นี้ก่อนครับ
เขาเอิ้นอะไร
นี่คืออุโมงค์ครับอุโมงค์บนทางด่วนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ แต่ผมบอกว่าเป็นอุโมงค์ทางด่วน บนเส้นทางทางด่วนครับ
ไปหาไหนล่ะ
สวยงามครับ
เฮ็ดพอได้เบิกงบ
ท่านที่ไม่เคยเห็นก็ดูคลิปผมนะครับ เป็นอุโมงค์เป็น
เงินมันเหลือไง
ช่องทางที่ดูแล้วสวยงาม นะครับ
เขาย่านเขาตกเขา
บนข้างล่างก็เป็นน้ำครับเป็นลำตะคองนะครับเด้อ เขากันไว้ย่านเขาตกเขาย่านเขาตกใจ ย่านเขาตกใจ
แต่เราเห็น
ข้างล่างเป็นลำตะคองครับ
มันสูง
ย่านผู้คิดสั้นมาดู
ย่านผู้ใดผิดหวังนะผิดหวังซ้ำเท่านะ อะไรมาโตนสะพานเหล็กนะครับโตนสะพานเหล็ก
มองนี่คือบ่ย่านล่ะ
ไม่ยาก
นะครับ
งบเบิดงบเบิด
โอ้เบิด